สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือโกโก้นะครับ เราได้มา ปีนี้ปีแรกนะครับ ได้มาประมาณสัก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดลูกนะครับลูกใหญ่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ครับ ที่สวนปลูกนี่เราก็จะมาหมักและเพื่อไปทำช็อกโกแลตกันนะครับคุณผู้ชม นี่เราใช้ใบตองแบบนี้นะคุณผู้ชม <coughs> ใบตองแบบนี้ เสร็จแล้วเราต้องการ เยื่อใบตองแบบนี้นะครับที่มันเป็นขาวๆนี่ครับเป็นเชื้อหมักของเขานะครับเอาเรามาหมักกันครับคุณผู้ชม เอา ใส่เข้าไปก่อนนะครับ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้คุณผู้ชม เสร็จแล้วก็ เอาใส่ข้างๆนะครับ เอาใส่ข้างๆแบบนี้นะคุณผู้ชม ให้มันรอบๆ เพื่อเราจะได้เอา สีขาวๆของใบตองนี่เป็น เชื้อจุลินทรีย์ครับเพื่อจะหมักเขาครับหมักไปประมาณเจ็ดวันกันนี่เราได้มาเมื่อวันที่เท่าไหร่นี่ครับ นี่วันที่ ยี่สิบห้าตุลานะครับสองห้าหกแปดเอามาทิ้งไว้นะครับสามวันนะครับประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาหมัก ดูข้างในครับว่า หน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะครับ นี่แบบนี้นะครับนี่คือ โกโก้นะครับโกโก้ อ้าวเราก็ หมักเจ็ดวันนะคุณผู้ชม โอ้อันนี้จะดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ครับ ลูกมัน บุบเบลโอ้นี่สีสวยนะคุณผู้ชมโอ้โหรสชาติอร่อยไหมดูคุณผู้ชมผู้ชมชิมดูก่อน อืม อ๋อมันหวานหวานนะครับ หวานหวานหอมหอม อ้าว เสร็จแล้ว หมักเจ็ดวันเราก็มาล้างนะครับ ล้างน้ำสะอาดนะครับคุณผู้ชมมันแข็งมากนะคุณผู้ชมดูเปลือกมันหนานะครับเนี่ยแข็งมาก นี่ เรียบร้อย แข็งเอาการเลยครับดูเปลือกมันหนามากครับ นี่ความจริงเม็ดในมันมีน้อยเดียวครับมันได้เยอะแล้วครับ เพราะว่า ถึงว่าเวลาเขาผลิตช็อกโกแลตพัช็อกโกแลตออกมาแพงนะครับราคาแพงเพราะว่า ข้างในมันมีไม่ไม่เท่าไหร่นะมีมันมีไม่เยอะนะดูดูครับนี่ นี่มีขนาดนี้นะครับ เขาผลิตโกผลิตช็อกโกแลตมามันจะราคาแพงนะเพราะข้างในมันมีนิดเดียวนะครับ มันระวังนะครับเพราะเปลือกมันแข็งมาก มีดอาจจะโดนมือเราได้ครับ นี่คุณผู้ชม อีกสองสามวันผมก็จะเข้าไปดูอีกนะครับเพราะจะได้เก็บมาหมักอีกนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยเราเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่นะฮะ แบบนี้แล้วก็ เอาใบตอง ที่เหลือ นี่ก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยได้นะครับนี่นะ ทำเป็นปุ๋ย แล้วก็ทำเป็นถ่านได้นะครับเนี่ยถ่าน เอาไปเป็นเป็นถ่านเม็ดโกโก้นะครับ นี่ก็หมักไว้ นี่ ปิดไว้อย่างนี้นะคุณผู้ชมทิ้งไว้อย่างนี้ครับ จดไว้นะครับ แล้วก็เจ็ดวันเราค่อยมาว่ากันใหม่นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวถ้าเราทำเป็นช็อกโกแลตแล้วเราจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ